สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องรายการทุกท่านครับ <laughs> ดูครับผม มาอีกแล้วสวัสดีครับ อ่าเสียแปมทำอะไรครับผมเสียแปมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ๋อมาทำอะไรกันวันนี้
มาฝึกนกครับผม หยุดไม่ได้ครับ เงียนครับ เลยต้องมา ไล่นก
เอ่อเอานกมาฝึกกันครับผมวันนี้ วันนี้ก็เป็นวัน เอ่อวันนี้ก็หยุดงานครับผมไม่ได้ออกไปไหนครับ โอ้ดูสภาพอากาศครับผม ลมแรงมากครับ เอานกใหม่ไม่รู้ว่าจะขันหรือเปล่าครับผมวันนี้ นี่ครับ วันนี้เอาเป็นเจ้าสายฟ้ามาครับผม เวลาตอนนี้ก็ เกือบเที่ยงแล้วครับผมพากันออกมาครับผมทีแรกว่าจะไม่ออกมาหรอกครับ อยู่ไม่ได้ครับผม ไม่รู้ว่าจะขันหรือเปล่า อากาศ ลมแรงอย่างนี้ครับผม อ่ะเดี๋ยวลองดูกันครับผมว่าจะขันหรือไม่ขันครับผม อ่าเซียนแปมก็แซมพเนียดอยู่ครับโอเคครับขออนุญาตแซมพเนียดก่อนครับผม อ่ะครับผม ขึ้นนกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับตรงนี้ครับ ขึ้นต่ำๆเองครับผม เพราะว่าลมครับผมเอาขึ้นต่ำๆไว้ก่อนครับ <laughs> ป้องกันครับผม นี่เซียนแปมก็ ตรงนี้ครับผมใส่ไว้ใกล้ๆกันครับ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวดูว่าจะขันหรือเปล่าครับผม อ่ะเราลุ้นกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูเซียนใหญ่ของเราครับผมนู่น <laughs> อยู่บนต้นครับ <laughs> เออขึ้นไปทำอะไร <laughs> เซียนแปมสายปีนครับผม อ่ะ เสร็จยัง
แล้ว
เออนั่นครับ
เยอะเลยครับผม
โอ้สุดยอดครับ
ลมแรงมากครับ
คนนี้ครับ ฮะ เดี๋ยวหาที่นั่งก่อนครับผม เดี๋ยวมาค่อยมาลุ้นกันครับว่าจะขันหรือเปล่า พี่น้องครับ จะ มีนกเข้าครับผม ครูเราเรียกไปสักพักตอนนี้ก็เงียบไปแล้วครับ อยู่ด้านนู้นครับผม ไม่รู้ว่ายังไงครับผมตอนนี้ก็เงียบไปแล้ว ฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยครับผมตอนนี้ นี่ครับ นั่งอยู่กับเซียนใหญ่เราครับ นี่ของเซียนใหญ่ก็อยู่ตรงนี้เองครับใกล้ๆนี่ครับ โอ้ อ่ะเดี๋ยวเราดูสักหน่อยครับผมตอนนี้ก็เงียบไปแล้ว ว่าจะเป็นยังไงครับผม นึกว่าเหยียบแล้วครับผมยังไม่เหยียบครับ เจ้าสายฟ้ายังดึงอยู่ครับผมตอนนี้ พุ่งข้างหน้านู่นเลยครับ นกป่าไม่เทียงเลยครับผม นกป่านิ่งเลยครับตอนนี้ โอ้ลมครับพี่น้องครับโอ้ดูครับ ลมแรงมากครับ เอานกลงแล้วครับผม โอ้เหนียวมากๆ เข้าเป็นชั่วโมงครับไม่เหยียบสักตัวครับผม โอ้ นี่ครับ นกต่ออยู่ตรงนี้ครับ โอ้ เหนียวยิงครับผม โอ้ เสียงใหญ่เข้ามาครับผม ไม่เหยียบครับ อ่ะโอเคครับผม เอานกลงก่อนครับ ครับผม หลังจากย้ายมา ไม้ที่สองนะครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เจ้าสายฟ้าจัดแล้วครับผม เป็นนกเสียงใหญ่ครับผม นี่ครับต้นมะขามต้นเดิมครับผม ต้นหมานครับต้นนี้ครับ นี่ครับ บินมาจากฝั่งนี้ครับผม มาแป๊บเดียวก็เรียบร้อยแล้วครับผม ครับดิ้นขนกระจายเลยครับผม โอ้ต้นนี้มันจริงครับผม มารอบไหนไม่พลาดเลยครับ นี่ครับผม อ่ะเดี๋ยวเอามาให้ชมครับผม นี่ครับ
ตุ้มหอยกระเดิบ
ดูหน้าตาครับผมโอ้ สวยครับผม เสียงใหญ่ครับตัวนี้ครับแต่กี่กุกไม่รู้ครับผม นี่ครับ เราสายฟ้ามาแล้วเต็มแรกครับผมโอเคครับเดี๋ยวปลดมาให้ดูครับ นี่ครับผม
มีจุดพิเศษไหมครับอาจารย์
อ่ะดูลายก่อนครับ
นี่ครับ
อ่า
โอ้สวยนะครับผมตัวใหญ่ด้วย
หน้าตา นี่ครับ
หน้าตาดุมากครับผม
แข้งขา ประมาณนี้ครับ
นี่ครับผม
อ่า อ่ะเต็มแรกมาแล้วครับผมมันๆครับผมเก็บ <laughs> ผมได้เอาขึ้นไว้คอนเดิมครับผม มีนกป่ามาอีกครับตัวหนึ่งครับอยู่ตรงนี้ครับ ไว้คอนเดิมเลยครับผมนี่นกเซียนแปมตัวนี้ครับ อ่ะโอเคครับผมเวลายังมีครับผม เดี๋ยวดูว่าจะมีตัวอื่นมาอีกหรือเปล่าครับ ไปครับ ไปรอลุ้นกันครับผม ครับมีนก เข้ามา ร่วมของเซียนแปมแล้วครับผม นกเสียงเล็กครับ เถียงกันอยู่ครับผม เจ้าสายฟ้าก็มีนกเข้าเหมือนกันครับ แต่นกป่าไม่เถียงครับ รอดูว่า ใครจะมานครับผม <laughs> อ่ะ <laughs> ระลุดระลุด
เราลุ้นครับเราลุ้นเข้าแล้วครับผมแย่งกันอยู่
อ่ะนกป่าคูแล้วครับ เซียนแปมมีลุ้นครับผมตัวนี้ครับ
ไปไกลแล้วครับผม
เราติดตามดูกันว่าจะมีความหมายหรือเปล่าครับ แรงมาก อีกเต็มเลยครับพี่น้องครับ สายฟ้าจัดอีกแล้ว
จัดอีกแล้วครับเมื่อกี้ก็จะแพ็คคู่แล้วครับตีผิด
โอ้ โอ้
มันติดแล้วตัวหนึ่ง
เราเอาแพ็คคู่ครับพี่น้องเมื่อกี้ครับแต่ตีพลาดครับโอ้เสียดายครับผม เกือบได้แพ็คคู่ครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูครับผม โอ้ตีพลาดยังไง โอ้ อ่ะเดี๋ยวไปไปดูครับผม โอ้คอนเก่าคอนเดิมมาอีกแล้วครับผม คอนเดิมครับ จัดเต็มที่สองครับผม สายฟ้า เกือบได้แพ็คคู่ครับอืม พลาดครับผม นั่นครับ ลั่นพลาดครับ อ่ะเดี๋ยวเอามาให้ชมครับผม บัว หับห้าเอง
สุดยอดครับผม นี่ครับ ก็ถือว่าอาจารย์ก็มานะครับวันนี้ ผมก็เอา เจ้าเพชรปิ่นทองมานะครับผม นะครับผม
โอ้ ดูครับ สวยไหมครับผม
เอาถือว่าหมานะครับผม
ดูเฉลยตัวนี้ครับ สวยไหมครับ นี่ครับ มาแล้วครับ เราเอาแพ็คคู่พี่น้องเอ้ยนี่ครับ ลั่นพลาดครับผม เจ้าสายฟ้าเกือบทำได้แล้วครับ นี่ ไม่รู้ว่าตัวไหนผมผมว่าน่าจะเป็นตัวที่เข้าของเซียนแปมครับผม ตัวนี้แหละมั้งครับ อ่ะเดี๋ยวแกะมาดูครับผม นะคะ อยากเท ดูลายครับ นี่ครับ สวยงามครับผมตัวนี้ครับ โอ้ตัวแรกก็สวยตัวที่สองก็สวยเหมือนกันครับผม ดูหน้าตาโลไหมครับ นี่ครับ
อันนี้ขนอะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยว อ๋อ
นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวที่เข้าของเซียนแปมหรือเปล่าครับเพราะว่ามันเข้าหลายตัวมากครับผม เสียงใหญ่เสียงเล็กเสียงอะไรไม่รู้ครับเต็มต้นไปหมดครับผม <laughs> อ่ะขอนเดิมครับจัดแต้มสองครับวันนี้ครับผม เจ้าสายฟ้าครับดูครับนี่ ดูตัวตนสายฟ้าครับผมนี่หมานะครับผมวันนี้ ขนาดลมด้วยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว แค่นี้ก่อนแล้วครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่รถครับ เป็นน้องครับตอนนี้ก็ เป็นเวลาห้าโมงแล้วครับผมห้าโมงเย็นแล้วครับ ก็ได้เวลากลับแล้วครับผมเซียนใหญ่เรามาแล้วครับ โอ้เดินยิ้มแบบ ยิ้มยังไงเนาะยิ้มแบบ เหมือน อ่า
เกมมือใหม่วันนี้ก็ถือว่าดีครับผม
อ่า สุดยอดเนาะวันนี้
ครับ
ขันดีอยู่ครับผมวันนี้ครับ
คันดีมากเลยครับผม แต่ยังไม่มานนะครับผม
เข้าเรามาเหยียบ
ครับผม
เจอเจ้าสายฟ้าเรียบร้อยเลยครับผม
เดี๋ยววันหลังวันหลังครับเกมมือใหม่
อ่านี่ครับผม สองแต้มครับนี่ครับสองแต้ม เจ้าสายฟ้าจัดครับผมต้นเดิม คอนเดิม วันนี้ก็คอนเดียวก็จัดสองแต้มเลยครับ นี่ครับ พามาดูเจ้าสายฟ้าชัดๆอีกรอบ นี่ครับ เกือบจัดแพ็คคู่ให้ครับผม เมื่อกี้ครับ โอ้ ก็บินเข้าบินออกก็กว่าจะเหยียบก็เป็นชั่วโมงเหมือนกันครับผมเต็มที่สอง มาเซียน
ใช่ครับผมเข้าเยอะมากครับ
บินเข้าบินออกหลายตัวอยู่ครับ
ประมาณสี่ห้าตัวครับน่าจะเกิน
แต่ มันไม่ค่อยสู้ครับผม
แต่ที่
สู้สู้กับนกต่อแป๊บเดียวก็หยุด
ครับแต่ที่ถูกก็ได้ยินเสียงอยู่ครับผม
อ่าโอเคครับผม อ่ะยังไงก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมผมกับเซียนแปมก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมกับเซียนแปมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม เซียนแปมสวัสดีครับอ่า
สวัสดีครับผม